สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ วันนี้จะมาผ่ามังคุดให้ดูให้กินง่ายๆนะ นี่คือมังคุดใต้นะช่วงนี้ วิธีการสังเกตก่อน ก่อนที่เราจะซื้อมังคุดนะคะ การสังเกตหยิบมันหงายขึ้นมาแล้วก็นับจีบ ที่ก้นมันว่ามีกี่จีบนะคะ อันนี้มีเจ็ดใช่ไหมคะ เนื้อข้างในก็ต้องมีเจ็ดด้วย แล้วก็ทำให้ดูเลยนะคะ ก็ผ่าก็ระวังมือนะคะ ใครใช้มีด หมุนไปรอบลูก แล้วก็แบะมาว่ามีเจ็ดจริงหรือเปล่า นี่เป็นยังไง สวยงาม ตัวนี้เป็นเป็นมังคุดใต้นะ สวยเชียว น่ากำลังน่ากินเลยนะ เราก็เอามาโชว์เพื่อนๆ น้ำลายหกเล่น ตัวนี้ก็ลองดู ตัวนี้มีหกกลีบเดี๋ยวเราลองดูนะ ว่าเป็นหกจริงไหมอ่าเราก็ลองดู มือล้างสะอาดแล้วนะ มังคุดก็ล้างแล้ว ทีนี้ว่ายางมันเกาะเลยดำเลยอ่า นี่เป็นยังไง หกจริงๆนะคะ สวยงาม เดี๋ยวให้ดูลูกอื่นอีกว่าใช่จริงหรือเปล่า หาที่มีเจ็ดอันนี้มีอันนี้มีเจ็ดกลีบนะคะ เจ็ดกลีบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าข้างในเป็นเจ็ดจริงหรือเปล่า ถ้าเราได้กลีบเยอะๆนะ เนื้อข้างในมันก็จะเม็ดเล็กอะ่ะ น่าจะกินง่าย ถ้าน้อยๆกลีบเม็ดมันก็จะใหญ่อ้าวเสียด้วย นี่แต่ก็ครบนะ กลีบครบ อีกสักลูก อีกสักลูก อันนี้เป็นหกนะหกเดี๋ยวให้ดูเราก็หมุนไปเนี่ย เอามีดให้นิ่งและมือเราหมุนนะ มือเราเป็นเป็นคนหมุน นี่เล็กใหญ่ ตัวนี้มีเจ็ด อีกสักลูกหนึ่งนะสีอย่างนี้ก็กินได้แล้ว แต่ว่าถ้าเราอยากให้สวยๆก็ไว้พรุ่งนี้นะคะ อันนี้อาจจะอมมีอมเปรี้ยว นี่เป็นยังไงโหสวยมากเลยเนาะสีหวานแหววสวยน่ากินเลย ขาวจั๊วะเลย เวลาเขามาขาย เขาจะร้อง มังคุดใต้ มังคุดใต้ ขาวโบ๊ะ ขาวโบ๊ะ หวานเจี๊ยบนะคะ ที่เขาโฆษณา เขาจะชอบพูดลักษณะนี้ ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ